ถ้าชอบเรา
กดไลค์กดแชร์
นู่นบอกทางนู้นกด
อ่ะก็ถามผม ผมก็ตอบเอาไง
อ้าว
รออะไรกันเนี่ย
เออยืนมองคนทอดไข่อยู่นั่นน่ะ
อันนี้ใส่อะไรเนี่ย
ฮะใส่ใจ
อ้าว งั้นไม่ใส่แล้วใส่กะเพรานี่แหละ
นั่นแหละความเค็มเดี๋ยวเราจะโอ้โห
อะไร
เข้า
เป็นไร
พอพูดปุ๊บไอ้มันเข้าปากโอ้โห น่าอร่อย
ตลาดไม่มีขายแบบเนี้ย
เขาถอนได้ไงอ่ะ
อืมเขาไล่ตีมือเขาที่
เขาไม่ถอน ก็ตีมือเอา
ไปถอนอยู่แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยนะครับวันเสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้าทาง YouTube กับ Facebook ครับมากับรายการ
ยอดเชฟไทย
ยอดเชฟไทยก่อนอื่นเลยต้องบอกท่านผู้ชมว่าถ้าชอบเรา รายการเราต้องทำไงนะ
กดไลค์กดแชร์
นู่นบอกทางนู้นกด
อ่ะก็ถามผม ผมก็ตอบเอาไงกดไลค์กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งหน่อยนะให้มาเจอกับเราบ่อยๆนะแล้วก็วันนี้ทำอะไรนะ
subscribe ใช่ ใช่ วันนี้กะเพรา
กะเพราหมู
ใช่
แต่ว่าเราใช้ข้าวด้วย
อืม
ข้าวผัดกะเพราหมูห่อไข่
ขอไข่ดิ
ข้าวผัดกะเพราหมูห่อไข่
ลองดูมันจะยากไหม
กะเพราทำเป็นไหม
เป็น
ถ้าเป็นก็ไม่เป็นยากหรอกไข่เป็นไหมล่ะ
<laughs> เอา
เอ่อทำพริกกะเพราก่อน
ใช่
โอเค
มา
เรามีข่านิดหน่อย
เอามา
ตำนะ
ตำ
เอ๊ะข่าอะไรทำไมเหลือง
ขาอ่อนมันก็สีเหลืองอะถ้าขาแก่มันจะสี
ๆไม่ใช่ขมิ้นนะมันมีอีกพันหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันมีอีกพันหนึ่งอะขาเหลือง
เอ้ยนี่ขาขาวเหรอ
อันนี้ขาขาว
ทำไมมันเหลืองอ่ะ
มันยังอ่อนอยู่ไง
อ๋อ
อืม จะบอกมันอยู่ในร่มก็ไม่ใช่ที่อีก เป็นแบบกุ้ยช่ายขาวเห็นไหมกุ้ยช่ายขาวมันอยู่ในร่ม
อ่าใช่ใช่
อ่า
ใครไปห่อผ้าไว้อ่ะ
แค่เนี้ย
เอ้า ทำอะไรเยอะแยะ นี่กำลังตำกะเพรานะครับข่าแล้วพริกทอดแล้ว
อืม
กระเทียมด้วย ตำไปตำไปรู้สึกจะตำยากนะนั่นนะ
อืมค่อยๆก่อนนี้
พริกแห้งพริกขี้หนูแห้งทอดนะ แล้วก็พริกจินดานะ แล้วกระเทียมแล้วก็ข่า แล้วก็ตำและทีนี้
อืม
ใบกะเพราเราก็เด็ดเพราะว่า เรามีคนตำให้แล้ว เห็นป่ะ
เดี๋ยวเด็ดให้ก็ได้ถ้าพี่เจียวไข่ไปได้ร่อนไข่ห่ออะ
อ๋อโอเคโอเค อยากทำงานง่ายนะอ่ะเดี๋ยวเราทำไข่ <laughs> แอบหัวเราะแอบหัวเราะ แอบหัวเราะ
พอบ้างแค่เนี้ย
ฮะ
พอนะ
ทำอีกทำอีก
เอาละเอียดเลยเหรอ
ใช่ตำดูไม่มีแรง
มันละเอียดแล้ว
เปิดกระทะ เปิดกระทะไหม
เปิดดิ
ไม่ใช่เปิดแก๊ส
เปิดเนี่ย
เปิดแก๊สแล้วตั้งกระทะให้ร้อน
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันเพื่อที่จะ ทำไข่ก่อนครับ
ใช่
หอมไหมหอมไหม
หอมหอมดิ
อืม
เนี่ยดมใกล้
อืม
ดมใกล้ไม่ได้นะ ดมใกล้เดี๋ยว
น้ำมัน
ดมใกล้เดี๋ยวจาม
นะ น้ำมันเราก็ กรอกให้ ทั่วกระทะ แล้วก็ทำให้น้ำมันกับกระทะร้อนก่อน โอเค
แค่นี้พอนะ นะ
อืมหอมนะเนี่ย
หอมดิ
ดมใกล้ๆดูสิโอ้ชื่นใจ
ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนสมัยก่อนเนี่ยนะ
ทำไม มีอะไรอีกสมัยก่อนอีก
ตอน อ้าวเราก็ทำกุ๊กหน้าเตาใช่ไหม
อืม
เวลาล้างครัวก็แกล้งเขาอะเรื่องเรื่องไปแกล้งเขา
ไปไปแกล้งอ่า
ให้ดมพริกไทยไง
เกเอาเกเรเนี่ย
เออพริกไทยมันพริกไทยมันเสียหรือเปล่า
อ๋อ
ลองดมดูดิ
เสียเป็นไงรสชาติเป็นไง
เออเรียบร้อยดิ
เสีย เสียรสชาติเป็นไงเสีย
ไปโอ้โหยกกระถางดมเลย
โอเคอันนี้กระทะร้อนแล้ว ปิดไฟหน่อยแล้ว
อืม
เราก็จะลองดูว่า เป็นแผ่นๆเนี่ยจะได้ไหม กระทะร่อนมากไปอีกยังไง
ได้ มันมันได้อยู่แล้วล่ะ
อืม
ได้อยู่แล้วนะแต่มันก็จะไอ้นี่หน่อย เพราะเราใช้บางมากไม่ได้ไง
ใช่ไหม
เราใช้บางแบบแบบไอไอห่อผัดไทยงั้นไม่ได้ไง
อือฮึ อ้าว
รออะไรกันเนี่ย
เออยืนมองคนทอดไข่อยู่นั่นน่ะ อู้ไข่ไหม้ ลืมไปว่าไฟแรง
หอม
หอมไหม
หอม ไม่ไหม้หรอกมันหอมหอมพอดี
อุ้ย
อย่างนั้นไม่พอดีอะ
ทำไมอ่ะ
ลงไปกองงั้นจะพอดีได้ไง <laughs> อันนี้ใส่อะไรเนี่ย
ฮะใส่ใจ
อ้าว งั้นไม่ใส่แล้วใส่กะเพรานี่แหละ
นั่นแหละ เออเอาอยู่ข้างกะเพราแถมทำไรอีก
อืม
เออใส่ใจไปเลยจบเรื่อง
นึกว่านึกว่าจะมุ่ง มุ่งหมายมันมาใส่อะไรนะ ถ้าใส่ใจก็ใส่กะเพราสิ
เออจบเรื่อง เห็นไหม
อืม
มันจะมีห่อเล็กอันใหญ่นะเนี่ย
ก็เอาอันใหญ่ไว้ล่างอันเล็กไว้บน <laughs> ได้หมดแน่
นะ
ได้หมด
ทำเป็นเจียวทางนี้
แบบสับช่างอะ
อืม
แบบสับช่างอะ
อืม
ยาวตัดสั้นต่อ อืมไม่พอไปตลาดซื้อใหม่
เออ ไม่พอทำไมนะ
<laughs> ไปตลาดที่ซื้อใหม่ <laughs> ไม่พอตลาดแล้วแล้ว
<laughs> ตัดสมุด
ตัดหมด
ตัดสมุดก็ไปตลาดเลยโอเคอ่าเราได้ไข่แล้ว
ตัดตัด
ทีนี้กะเพรามา
ตัดแล้วไม่หมดหรอก ตัดผิด
พริกหมดเลยแม่
หมดดิ
แค่นั้นเหรอ
เออหมูแค่นั้นน่ะ
อ่ะพอดีพอดีพอดีมา
หมูหมดแล้ว
เดี๋ยวไหม้
ไฟแรงไหม
ใช่
ไม่เอาน้ำล้างครกนะ
ไปเลย ฮะ
ไม่เอาน้ำล้างครกนะเราอะ
ไม่เอาหรอก
เอาแห้งๆ
อ่ะคั่วให้หอมหน่อยก่อน โอ้โหหอม อ่ะต่อไปก็หมูแล้วผัดพริกกะเพราเราหอมแล้วโอ้โหนี่คลุกฟักไปเลยเนี่ยก็ใส่หมูต่อ กะเพราเด็ดได้อีกนะกะเพราอ่ะ
ฮะ
กะเพราอ่ะ
พอแล้ว
ผัดกะเพรานะไม่ใช่ผัดหมู
พอเห็นหมูแล้วเข้าใจเลย
อืม คั่วเลยอันนี้ก็เรียกกะเพราคั่ว ลดไฟ ให้เบาลงหมูจะได้คลายน้ำออกอ่า ระหว่างเดียวกันเราจะคั่วไปกับน้ำปลาด้วย เราก็ใส่น้ำปลาลงไป ยังไม่ต้องเยอะมากนะเพราะว่าเราอยากจะให้เขาหอมเฉยๆจากน้ำปลาครับ ความเค็มเดี๋ยวเราจะโอ้โห
อะไร
เข้า
เป็นไร
พอพูดปุ๊บไอมันเข้าปาก
เป็นไร
ไอพริกเข้าปากไงน้ำตาลหน่อยให้ละลาย อ่ะพอ อ่ะโอเค นี่เราทำแบบแห้งนะคั่วๆเลย โอ้โห สุดยอด รับรองได้ว่า แซ่บถูกไหม
ใช่
ให้แห้งนะเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวตามหลังข้าวเราลองข้าวเป็นข้าวกล้องซึ่งอุ่นร้อนมาแล้วนะเนี่ย
แห้ง
อ่ะขอข้าวเลย ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งป่ะ
ครึ่ง
เอาหน่อยเองหน่อยดิ เห็นไหม
พอไหมเหลือแค่นี้เอาไว้มา
เอาดิจ้องทำไรอ่ะไม่น่าจ้องเอาเติมน้ำปลาให้หน่อย อย่าไปดมพริกไทยนะ
ไม่โดนละ
โอเค
พอ
ชิมเลย ชิมเลยโอ้โห น่าอร่อย
อืม
เอาเลยนะ
พอพอเอาเลย
โอ้โหมันหอมอร่อยนะ
ใช่แน่นอนจริง
โอ้โห
อ๋อ เอาอีกไหมเนี่ย
เอาอะไร
เนี่ย
ยังไม่คิดเลย
ยังไม่คิดเอาบานี่ก่อน
ใช่ แต่จานอะไรอ่ะนี่เหรอ
ใช่
โอ้โห ดีไหมโอ้โห
อืม
แล้วถ้าเราจะเสิร์ฟแค่นี้พอไหม
มาตัดดีกว่ามั้งตัดไหม อืม
นะ
ใช่
อ่ามีแตงกวาหน่อยไหม
นี่ดิ
สองลูก
อืม
อืมแตงกวานี่ไปเอาที่ไหนมากรอบกรอบ
ถ้าภาษาบ้านเราอ่ะ
แตงกวา
เขาเรียกแตงแกว
ทำไมอ่ะ
ลูกมันเล็กกว่าแตงกวาไง แล้วก็มีแตงกวาใหญ่กว่านี้หน่อย
อืมแล้วแตงอะไรอีก
แล้วก็แตงล้าน
โอ้สามแตงเลย
อ่าอีกแตงก็แตงไทยอ่อนเคยกินไหมสมัยก่อนเนี่ย
ไม่เคย
ที่แม่เขาเอามาตำน้ำพริกแล้วก็เอามาลูกเขียวๆอย่างเงี้ย
นะ
อืมแตงไทยอ่อนกรอบ
ผักชีก็แบบโอ้โหทางรากเลยนะ
หาไม่ได้นะครับอันนี้เขาปลูกเขาเอง
เห็นไหม
ตลาดไม่มีขายแบบเนี้ย
เขาไม่อยากเขาถอนได้ไงอ่ะ
อืม
เขาไม่ถอน
เขาไล่ตีมือเขาที่ <laughs> ไปถอนของเขา
ก็ตีมือเอา เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่กะเพราหมูผัดข้าวห่อไข่ของเรานี่
อืม
จบแบบนี้แล้วเรียบร้อยแต่ก็ยังมีส่วนที่เหลือของเราตรงนู้นด้วยนะ
ใช่
มื้อเย็นนะ
มื้อเย็นดิ
โอเคแต่ตอนนี้นี่ครับเดี๋ยวมาชิมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วตรงนี้อะไรนะ
นึกแป๊บนึง
กะเพราหมูผัดข้าวห่อไข่
อืม
เอาละครับนี่ท่านผู้ชมชื่อมันค่อนข้างจะเอาสามสองอย่างมาผสมกันไง
ใช่
สามอย่างจริงๆข้าวสวยกะเพราหมูแล้วก็ไข่เจียว
อืม
เอามาอยู่ในจานเดียวกัน
ใช่
นะ
อืม
ห่อแล้ว
ชิมดิ
ชิม <laughs> ข้าวเนี่ยต้องจัดๆหน่อยนะ
อืม
นี่แหละหมูผัดกะเพราแบบแห้งๆเมื่อกี้
อืม
แล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราตำพริกผัดกะเพราที่ใส่กระเทียมใส่ข่าใส่พริกแห้งทอดนะและใส่พริกจินดาสีแดง
มันมันก็จะหอมทั้งเป็นพริกแห้งแล้วก็หอมข่านะ
หอมมากหอมมากหอมจน คิดว่ากะเพราเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเลยทีเดียวนะผัดกะเพราเนี่ยเอาละครับนี่แหละเป็นตัวอย่างรายละเอียดของกับผัดกะเพราแล้วก็ใส่ข้าว
อืม ใช่ อืม
แล้วก็เอามาห่อด้วยไข่นะกะเพราหมูผัดข้าวห่อไข่มีรายละเอียดได้สมอย่างที่รายการยอดเชฟไทยตั้งใจอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ใช่ใช่ อือฮึ
วิธีการต่างๆนะ
ใช่
แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เรียกว่าเอามาฝากท่านผู้ชมกันเป็นสูตรง่ายๆพื้นๆ
ทำง่าย
นะครับไม่ได้คิดอะไรยุ่งยากเลย
ๆอืม
นะแล้วก็ง่ายอร่อยแล้วก็ประยุกต์หน่อย
ใช่ประยุกต์เหรอ
อ่าประยุกต์หน่อยที่ทำให้มีหน้าตาดีขึ้นเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยครับไม่กะเพราหมูก็เป็นกะเพราไก่ได้นะ
ใช่ ได้
นะกะเพราเนื้อก็ได้ถ้าชอบลักษณะวิธีการเหมือนกันเลย
อืม ทำเหมือนกัน
นะครับเอาละเวลาหมดอีกแล้วท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าพบกันใหม่เสาร์กับอาทิตย์หน้าสำหรับผมพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ สิบโมงเช้ากับรายการยอดเชฟไทย
ครับ
ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมเลย
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ